รวม 18 แฟรนไชส์ลงทุนน้อย เปิดร้านได้ทันที ยุคโควิด-19 เมื่อโควิด-19 กลับมาระบาดอีกครั้ง ดับฝันความหวังของคนส่วนใหญ่ที่จะเห็นเศรษฐกิจฟื้นตัวในปี 2564 สิ่งที่ต้องนึกถึงในตอนนี้คือ จะหาทางรอดอย่างไรในภาวะวิกฤต การหาธุรกิจเป็นของตัวเองดูเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ อย่างไรก็ดียุคนี้เราเข้าใจว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง และเงินทุนของแต่ละคนก็คงมีไม่มากด้วยเหตุนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com จึงได้รวบรวม 18 แฟรนไชส์ลงทุนน้อย ใช้งบในการซื้อแฟรนไชส์ไม่เกิน 20,000 บาท แต่มีอุปกรณ์วัตถุดิบพร้อมเปิดร้านได้ทันที ใครที่อยากเป็นนายตัวเองในยุคโควิด-19 แฟรนไชส์น่าสนใจเหล่านี้ช่วยให้เราประสบความสำเร็จในการลงทุนได้อย่างแน่นอน 1. เกาเหลาเนื้อธัญรส การเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวถือเป็นทางเลือกที่ดี ยิ่งได้ลงทุนกับแฟรนไชส์ดีๆ ยิ่งทำให้เราประสบความสำเร็จเร็วขึ้น โดยเกาเหลาเนื้อธัญรสมีเมนูน่าสนใจ เช่นก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้น มีทั้งเนื้อสด เนื้อเปื่อย เครื่องใน เป็นแฟรนไชส์ที่ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดี มีสาขาทั่วประเทศกว่า 150 แห่ง เปิดสาขาที่ไหนก็พร้อมมีลูกค้าใช้บริการเป็นจำนวนมาก ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 20,000 บาท สิ่งที่ผู้ลงทุนได้รับคือ การอบรมพนักงานให้มีความเชี่ยวชาญในหน้าที่ รวมถึงการอบรมทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติอย่างน้อย 7-15 วัน พร้อมยังช่วยในการประชาสัมพันธ์และการตลาดให้กับร้านของผู้ลงทุนเป็นที่รู้จักมากขึ้น และยิ่งดีขึ้นหากเลือกทำเลในการลงทุนได้อย่างถูกต้องเหมาะสม สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 089-488-4490 หรือ 081-823-2119 2. ทาโกชิเวิลด์ฟู้ดแฟรนไชส์อาหารญี่ปุ่น ทาโกชิเวิลด์ฟู้ดแฟรนไชส์อาหารญี่ปุ่น และมีการขยายสาขาพัฒนาเมนูและรูปแบบธุรกิจที่ดีขึ้นเป็นลำดับ มีเมนูหลักที่น่าสนใจได้แก่ ราเมน เมนูข้าว ซาชิมิ ซูชิ รับรองรสชาติที่เข้มข้น อร่อย มีการปรับปรุงรสชาติให้เข้ากับความต้องการของคนไทย ซาชิมิเน้นวัตถุดิบระดับโรงแรม 5 ดาว จัดส่งให้กับแฟรนไชส์ซีทุกสาขา การลงทุนมีหลากหลายรูปแบบ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 19,900 บาท เป็นร้านทาโกยากิแบบ cloud kitchen ที่ได้อุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขาย หรือสามารถเลือกรูปแบบการลงทุนอื่นๆได้ตามต้องการ เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุน และต้องการสร้างธุรกิจที่มั่นคง สร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัว 3. ธงไชย ผัดไทย ธงไชยผัดไทยชูจุดเด่นคือเมนูผัดไทยที่เป็นเมนูยอดฮิตของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ มีรูปแบบของการลงทุนให้เลือกทั้งแบบรถเข็นคีออสสำหรับผู้ที่มีทุนน้อยขายได้ทุกที่ทุกเวลา ราคาในการลงทุนเพียงแค่ 19,000 บาท พร้อมฟรีค่าแฟรนไชส์ฟรีค่าธรรมเนียม ไม่มีส่วนแบ่งรายได้ ไม่เก็บค่าการตลาด แถมยังให้คำปรึกษาฟรีในการลงทุนโดยเมนูน่าสนใจรวมอีกกว่า 20 รายการ ไม่ว่าจะเป็นข้าวกะเพรา ข้าวผัดต่างๆ เป็นต้น หรือหากมีรถเข็นและอุปกรณ์อยู่แล้ว สามารถฝึกอบรมสอนทำเมนูต่างๆ ได้แบบตัวต่อตัว เรียนจนกว่าจะทำเป็น ให้ไปเปิดร้านสร้างอาชีพได้ สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 080-910-8199 4. กล้วยทอดติดดาว แฟรนไชส์สร้างอาชีพสำหรับคนที่อยากมีรายได้เสริม หรือต้องการทำเป็นอาชีพหลัก ชูจุดเด่นคือสูตรแป้งที่ผสมง่ายไม่ต้องใส่มะพร้าวขูด ไม่ต้องใส่น้ำกะทิ แต่ยังคงความหอมหวานอร่อย การันตีความเป็นแฟรนไชส์ยอดฮิตจากสาขาทั่วประเทศกว่า 53 แห่ง สามารถเลือกลงทุนได้ทั้งแบบชุดวัตถุดิบ ชุดตู้คีออส และชุดซุ้มใหญ่ ขายได้ในทุกทำเล ไม่ว่าจะเป็นสถานีบริการน้ำมัน หน้าโรงเรียน โรงงาน ตลาดนัด ย่านชุมชนต่างๆ ด้วยรสชาติของกล้วยทอดที่รับรองว่าอร่อยแตกต่าง เป็นสินค้าติดดาวที่ให้เราลงทุนได้แบบง่ายๆ 5. ฮิปสเตอร์ สเต็ก อาหารจานเดียวโดยเฉพาะเมนูสเต็กยังคงเป็นสินค้าขายง่ายขายดี และคาดว่าจะขายดียิ่งขึ้นในปี 2564 หลายคนสนใจอยากลงทุนแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นแบบไหน แฟรนไชส์ฮิปสเตอร์สเต็กตอบโจทย์ความต้องการด้วยการมุ่งสร้างอาชีพให้คนไทยด้วยเงินลงทุนเปิดร้านสเต็กเริ่มต้น 6,900 บาท เป็นเจ้าของร้านได้ทันทีโดยสิ่งที่ได้รับ เช่น ป้ายประชาสัมพันธ์ วัตถุดิบ หมวก ร่มสนาม คู่มือ การทำสเต็กแบบต่างๆ โดยมีเมนูอร่อยให้เลือกหลากหลาย เช่น สเต็กหมู pork chop ไก่พริกไทยดำ ปลาดอลลี่ เนื้อสันนอก เนื้อ ribeye ปลาแซลมอน เป็นต้น 6. ธุรกิจ 5 ดาว ธุรกิจ 5 ดาว แบรนด์ที่คนไทยรู้จักกันมานานกว่า 35 ปี ปัจจุบันธุรกิจ 5 ดาวมีสินค้ามากมาย เช่น ไก่ย่าง 5 ดาว ไก่ทอด 5 ดาว 5 ดาวโรลเลอร์กิล เป็นต้น ธุรกิจ 5 ดาวมีสาขาทั่วประเทศกว่า 5,000 แห่ง และทุกสาขาถือเป็นสินค้ายอดฮิตที่ขายง่ายและขายดีโดยมีค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเพียง 5,000 บาท เก็บครั้งเดียวจบ และใช้งบในการลงทุน 50,000 ถึง 500,000 บาท ขึ้นอยู่กับรูปแบบการลงทุนที่เลือก โดยผู้ลงทุนจะได้รับการประเมินพื้นที่ขาย มีพื้นที่นำเสนอให้กับลูกค้า การฝึกอบรมก่อนเปิดร้าน การจัดส่งวัตถุดิบสำหรับการเปิดร้าน การพัฒนาสินค้าใหม่ๆ การส่งเสริมการตลาดเป็นต้น สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 02 800 8000 7. ต.เนื้อย่าง อีกหนึ่งการลงทุนง่ายๆ แต่รายได้ดีเวอร์ ถ้ามีเงินไม่เกิน 15,000 บาท ลงทุนสวยๆ กับธุรกิจนี้ได้ไม่ยาก มีแพ็กเกจลงทุนอยู่ 3 แบบได้แก่ ชุดทดลองขายราคา 3,000 บาท จะได้เนื้อโคขุนติดมัน 500 ไม้ ราคาขายไม้ละ 10 บาท ขายแป๊บเดียวก็หมด หรือจะเลือกชุดขายจริงลงทุน 6,000 บาท ได้เนื้อโคขุนติดมัน 1,000 ไม้ ซึ่งกำไรของทุกชุด 40-60% ต่อไม้ ถือได้ว่าเป็นสินค้าขายง่ายและขายดีขายได้แน่นอน ใครอยากมีรายได้เพิ่ม อยากมีรายได้เสริมอยู่รอดสบายในยุคนี้ สนใจแฟรนไชส์โทร 087-657-2451 8. ไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิดเถิดเทิง ไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิดเถิดเทิงเป็นแฟรนไชส์จำหน่ายลูกชิ้นปลาระเบิด ลูกชิ้นกุ้งระเบิด ปลาเส้น และอีกหลากหลายสินค้าที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เป็นแฟรนไชส์ยอดฮิตที่เด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ติดใจ ด้วยจุดเด่นสินค้าที่ทานง่ายราคาถูกเข้ากับคนได้ทุกเพศทุกวัย ถือว่าเป็นแฟรนไชส์ขายดีในทุกยุคสมัย การันตีคุณภาพจากสาขาทั่วประเทศกว่า 960 แห่ง แพ็กเกจลงทุนมีให้เลือกถึง 16 แบบตามต้องการ งบลงทุนเบื้องต้น 2,990 บาท ถึง 32,900 บาท และสำหรับคนที่ต้องการลงทุนแบบงบไม่เกิน 20,000 บาท ก็มีให้เลือกหลากหลายแบบ เช่น ชุดตลาดนัดมินิ ราคาเริ่มต้น 8,990 บาท ชุดตลาดนัดบิ๊ก ราคา 14,990 บาท เป็นต้น สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 081-754-1922 085-253-5588 9. อู้ฟู่ลูกชิ้นปลาเยาวราช อู้ฟู่ลูกชิ้นปลาเยาวราชสร้างแบรนด์ให้โดดเด่นยิ่งกว่าเมื่อมีทั้งนึ่งและทอดในแฟรนไชส์เดียว ให้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน และนี่คือแฟรนไชส์ที่พร้อมให้คนสนใจลงทุนง่ายๆ มีให้เลือกกันถึง 9 แพ็กเกจ ราคาเริ่มต้น 2,900 บาท โดยชุดลงทุนในราคางบไม่เกิน 20,000 บาท และยังสามารถคืนทุนได้ไวภายใน 1-3 เดือน ขึ้นอยู่กับทำเลเป็นสำคัญ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 085-105-5888 10. ซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิด 1 บาท เปิดดำเนินกิจการมานานกว่า 10 ปี เป็นแฟรนไชส์ลูกชิ้นยอดฮิต ขายง่าย ขายดี มีสาขาทั่วประเทศกว่า 855 แห่ง มีแพ็กเกจการลงทุนให้เลือกกันถึง 8 แบบ โดยทุกชุดการลงทุนจะได้รับฟรี ลูกชิ้นปลาระเบิด 10 กิโล ไส้กรอกค็อกเทล 5 กิโล ปลาเส้น 3 รส รสละ 10 เส้น น้ำจิ้ม 1 แกลลอน ถุงซูโม่ครึ่งกิโลกรัม ถุงน้ำจิ้ม 1 ห่อ ไม้ 1 ห่อ พร้อมผ้ากันเปื้อนซูโม่ 1 ผืน และทุกชุดการลงทุนของซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิด 1 บาท ใช้งบไม่เกิน 20,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นชุดซูโม่ทุนน้อย ชุดถอดประกอบพกพา ชุดถอดประกอบจัมโบ้ ชุดรถเข็นมินิ ชุดรถเข็นมาตรฐาน ชุดมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ชุดห้างสรรพสินค้าเป็นต้น นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแห่งการลงทุนที่น่าสนใจ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 082-498-6999 089-209-0088 11 เอ็มมิลค์นมสดแท้ 100% จุดเด่นของเอ็มมิลค์นมสดแท้ 100% คือการใช้นมสดเป็นวัตถุดิบหลักในการทำเมนูต่างๆ โดยคัดสรรนมสดจากฟาร์มที่มีคุณภาพ มีเมนูน่าสนใจ เช่น กาแฟนมสด โกโก้นมสด น้ำแดงนมสด ผู้ลงทุนสามารถมีกำไรจากสินค้าได้มากกว่า 50% จากยอดขาย มีแพ็กเกจลงทุนให้เลือกหลากหลาย โดยแฟรนไชส์มีการคำนวณต้นทุนเครื่องดื่มแต่ละประเภทให้เห็นภาพอย่างชัดเจน 12 SJ Fresh Milk ปังหยานมสด SJ Fresh Milk ปังหยานมสด มีเมนูเครื่องดื่มที่น่าสนใจ เช่น กาแฟ โอวัลติน โกโก้ ชาเนที ชาไทย ชานม นมผลไม้ต่างๆ เป็นต้น ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเริ่มต้นเพียง 18,900 บาท โดยทางแฟรนไชส์ประมาณการผลตอบแทนเบื้องต้นว่าจะมีกำไรจากเมนูเครื่องดื่มประมาณ 50% และกำไรจากเมนูขนมปังสังขยาประมาณ 40% อีกทั้งยังไม่มีค่าแฟรนไชส์รายเดือน รายปี ไม่มีค่าส่วนแบ่งการตลาด และยังไม่บังคับผูกขาดซื้อวัตถุดิบจากแฟรนไชส์อีกด้วย สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 089-673-8594 086-544-8738 13 สยามนมสด แฟรนไชส์ที่มีนิยามในการลงทุนว่าถูกและดี วัตถุดิบเน้นนมสดจากฟาร์มที่มีคุณภาพนำมาสร้างสรรค์เมนูเครื่องดื่มอย่างหลากหลาย เช่น นมสดเรนโบว์ นมสดกล้วย นมสดช็อกโกแลต นมสดบราวน์ชูการ์ มีหลากหลายแพ็กเกจการลงทุนให้ได้เลือก 14 สตาร์คอฟฟี่ สตาร์คอฟฟี่กิจการเครื่องดื่มที่ดำเนินการโดยบริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัด ผู้มีประสบการณ์ในธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มมายาวนาน สร้างรูปแบบการลงทุนในระบบแฟรนไชส์มีค่าแฟรนไชส์ 3,000 บาท ใช้งบการลงทุน 250,000 ถึง 500,000 บาท โดยบริษัทจะให้การสนับสนุนในด้านของการถ่ายทอดองค์ความรู้ การผลิตสินค้า การบริหารจัดการร้าน การพัฒนาสินค้าใหม่ๆตามฤดูกาล ตลอดจนการ supply วัตถุดิบและวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ให้แก่ผู้ลงทุน สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 02-746-9731 ต่อ 8 15 ร้านน้องฟ้าเซอร์วิส แฟรนไชส์ร้านสารพัดบริการที่เติบโตทั่วประเทศกว่า 1,100 แห่ง จุดเด่นคือลงทุนน้อยเรียนรู้ง่าย มีลูกค้าแน่นอน สามารถทำได้ในครอบครัว ค่าแฟรนไชส์เริ่มต้นเพียง 9,999 บาท โดยมีบริการที่น่าสนใจในร้าน เช่น บริการไปรษณีย์เอกชน จุดชำระค่าบริการต่างๆ บริการเติมเงินออนไลน์ ศูนย์ถ่ายเอกสารครบวงจรเป็นต้น โดยผู้ลงทุนจัดหาเพียงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบชุด เครื่องพิมพ์ อินเทอร์เน็ต เครื่องยิงบาร์โค้ด ถ้ามีอยู่แล้วก็เริ่มได้เลย สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 081-344-2788 038-146-672 16. แฟรนไชส์นายหน้าออนไลน์ แฟรนไชส์นายหน้าออนไลน์มีจุดเด่นคือลงทุนน้อย ค่าแฟรนไชส์เพียงแค่ 9,900 บาท เพียงแค่โปรโมทเว็บที่ทางแฟรนไชส์จัดให้ โดยเป็นสินค้าบริการและคอร์สเรียนต่างๆ ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ และเมื่อมีคนสนใจทำการพูดคุยรายละเอียด และหากตกลงซื้อสินค้าหรือบริการ จะมีการจ่ายเงินเข้ามาก็สามารถหักส่วนแบ่งได้ 50% ทันทีจึงจัดได้ว่าเป็นสุดยอดแฟรนไชส์ที่น่าลงทุน เพราะไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องมีทำเลหน้าร้าน ไม่ต้องใช้พนักงาน ไม่ต้องส่งสินค้า ทำงานได้ทุกที่ที่มีอินเทอร์เน็ต สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 091-028-3993 17 Beauty Center แฟรนไชส์ออนไลน์ขายเครื่องสำอางความสวยความงามทุกชนิด การลงทุนในรูปแบบของออนไลน์ ค่าใช้จ่ายในการลงทุน 9,900 บาท ที่ผู้ลงทุนจะได้รับเว็บไซต์สวยงามพร้อมการโปรโมท และมีสินค้าอัปเดตให้อย่างต่อเนื่อง เมื่อมีคนสนใจสินค้าและทำการสั่งสินค้า ทางแฟรนไชส์จะจัดส่งสินค้าในนามของผู้ลงทุน ใช้งบลงทุนเริ่มต้นที่ 30,000 ถึง 39,000 บาท โดยทางแฟรนไชส์จะส่งเสริมในเรื่องของการตลาด จัดทำเว็บประจำร้านให้ฟรี และมีสินค้าตามงบประมาณที่ลงทุนจัดให้ภายในร้าน พร้อมอัปเดตสินค้าใหม่ให้ต่อเนื่อง ปัจจุบันมีสาขา 59 แห่ง สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 063-478-8880 092-636-0088 18 I Do for Idea ยุคที่คนกักตัวอยู่บ้านหรือบางคนต้อง work from home เชื่อว่าหลายคนมองว่าโอกาสในการสร้างรายได้เสริมควบคู่กันไปด้วย ซึ่ง I Do for Idea ตอบโจทย์ความต้องการนี้ได้อย่างชัดเจน เพราะเป็นผู้นำและจำหน่ายเครื่องพิมพ์ภาพลงบนวัสดุได้หลากหลายชนิด ทั้งแก้ว หมอน จาน พวงกุญแจ เสื้อยืด กระจก หมวก เป็นต้น เพิ่มมูลค่าสินค้าธรรมดาให้สามารถขายได้ในราคาสูงขึ้น สร้างกำไรได้มากกว่า 600-1,200% และยังเป็นงานที่ใช้ไอเดียสามารถทำอยู่บ้านได้ โดย I Do for Idea มีแพ็กเกจให้เลือกหลากหลาย เช่น เครื่องทำตุ๊กตาหน้าเด้ง 3 มิติ ใช้เงินลงทุน 6,900 บาท เครื่องพิมพ์ภาพระบบกดด้วยความร้อนราคา 19,900 บาท เครื่องพิมพ์แก้วรุ่นมืออาชีพ ราคา 9,900 บาท เครื่องทำตายาง 11,900 บาท เป็นต้น ทั้งนี้ I Do for Idea ยังมีคอร์สเรียนฟรี อบรมฟรีทุกชุดธุรกิจ แนะนำการทำตลาด แนะนำช่องทางการขายออนไลน์ พร้อมเป็นที่ปรึกษาให้ทุกคนสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้อย่างมืออาชีพ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 945 6241 086 629 6554 สำหรับคนสนใจลงทุนก็ควรเลือกรูปแบบการลงทุนและแพ็กเกจให้เหมาะสมกับศักยภาพที่เรามีสำคัญคือเรื่องของการตลาด ยุคนี้ต้องผสมผสานทั้งออนไลน์และออฟไลน์ให้เข้ากันอย่างกลมกลืน จะช่วยส่งเสริมให้การลงทุนประสบความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้น สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ